เราจะไปช่วยยังไงผมเข้ายังไงผมเห็นมือแล้วผมเข้าไม่ได้อะ
เข้าไม่ได้ มันลุกไฟมันลุกแล้วไงคือจะเข้าไปช่วย
รถติดในรถเหรอ
อยู่ในรถเข้าไม่ได้ครับมันถังแก๊สด้วยไง
ติดอยู่ในรถคนหนึ่ง ไอ้คันที่ออกได้แล้วเหลือไอ้คันนั้นยังไม่ออกถามติด
เส้นบายพาสครับตอนนี้รถ10 ล้อชนกันครับ ประสานงานครับไฟลุกแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ไฟลุกแล้วครับตอนนี้ ลูกพี่เร่งมือเลยลูกพี่เร่งมือด้วย ตอนนี้ไฟท่วมแล้วครับ ไวครับไวเลยตอนนี้กู้ภัยพร้อมแล้วไวเลยครับ
อะไรไม่มีระเบิด รถก๊าซเนี่ยไม่ระเบิดยังไงก็ไม่ระเบิด
ตอนนี้ไฟลุกแล้วครับมีคนติดอยู่ในรถครับเข้ามาอยู่ในรถด้วยครับ ไฟมันเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
เข้าไม่ได้แล้วมีคนติด
ถังแก๊ส ต้องเป็นแก๊สด้วย
แล้วผมก็ไม่กล้าเข้ากันนะ เราจะไปช่วยยังไงผมเข้ายังไงผมเห็นมือแล้วผมเข้าไม่ได้อ่ะ
เข้าไม่ได้ มันลุกไฟมันลุกแล้วไงคือจะเข้าไปช่วย
รถติดในรถเหรอ
อยู่ในรถเข้าไม่ได้ครับมันถังแก๊สด้วยไง
ติดอยู่ในรถคนหนึ่ง ไอ้คันที่ออกได้แล้วเหลือไอ้คันนั้นยังไม่ออกถามติด
ป่วยเลย
มันเข้าไม่กล้าเข้าอ่ะมันถังแก๊สด้วยไง
ใช่ครับ
คนติดอยู่ในรถครับเข้ากันไม่ได้ครับ คนขับออกไม่ได้อ่ะ น่าจะตายน่าจะเสียชีวิตแล้วล่ะ คนขับออกไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้อ่ะ ตอนนี้คนขับผมว่าน่าจะเสียชีวิตแล้วครับขาติดอยู่ในรถแล้วไฟลุกมาก